ครับสวัสดีครับครูบ้านนอกคอกนาอำเภอแก่งหางแมวนะครับวันนี้ก็มีเพลงนะครับ มาให้ ได้ฟังกันนะครับก็อาจจะไม่เพราะเท่ากับต้นฉบับนะครับเพราะว่า พี่เท่นะครับ ร้องไว้เพราะมากนะครับแต่สำหรับผมนะครับต้องทนฟังหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าแค่ร้องเพื่อความสนุกสนานนะครับคลายเครียดเวลาจากทำงานนะครับแล้วก็เวลาว่างด้วยนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ปวดใจดึงไฟสุมสวงทั้งห่วงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ ลงลง ใจหนึ่งแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ผิดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าข่าวความให้เราลงเดินตามหลวมตัวถลำตัว จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มวง ใหญ่จึงมาพาพงโกหกหน้าตายใจหนึ่งก็รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ใจหนึ่งก็รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ก็มีผิดไปช่วงหนึ่งนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าโกหกหน้าตายนะครับของครูบ้านนอกคอกนานะครับ ก็ทนฟังหน่อยครับครับขอบคุณครับ